โอ้สาวนิด เสือมันมือเนี่ย
เห็ดนาแลลังเขียวค่ะพี่น้อง วันนี้ถ้าเจอเพื่อนเพื่อนสิออกเป็นหมู่ใหญ่ค่ะ
<laughs> งามสาวนิดพี่น้อง
นาแลเขียวเนาะ
คนเออ
สวยงามค่ะพี่น้อง บานอยู่แต่ว่ายังบานงามค่ะ มาแห้งค่ะเห็ดเนี่ย
แข็งดี
ดอกแข็งดอกหนา เห็นไหมโอ้ย งามแห้งค่ะพี่น้องดอกหนาถ้าเป็นไล่ๆสิค่ะสิเป็นนาเลพันหนาค่ะคือจังจุ่มเห็ดไข่เนี่ย
โอ้
บานใหญ่เลย แต่ก็ยังงามอยู่ค่ะพี่น้อง
แข็งดีเนาะ
ฝนตกบ่อยค่ะมึงเนี่ย
หลายคนได้จองไว้
มันนี่จองไว้ สามมือสองมือที่แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้เห็นเป็นจีนี่น้อยสิค่ะไปซิป ค่ะมือนั้น ก็เลยบอเก็บบอเฮ็ดหยังเพิ่นเอาไว้ค่ะก็เลยกลับมาเบิ่งเนี่ย
โอ้
มันนี่ใหญ่เลยค่ะ หอมพ่นเลยหน่อยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี
<laughs> สวัสดี เอฟ ซี ค่ะทุกๆท่านค่ะทั้ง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  Facebook เนาะค่ะแล้วก็ YouTube ค่ะพบกันคือเก้าค่ะสาวนิดบาโลช่องอีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะพี่น้องฟ้าปีฟ้าน้องเก็บเห็ดค่ะ มาเด้อจ้ะมานี่ เก็บเห็ดน้ำกัน
เขาป่าหาเห็ด
รุ่นไปน้ำกันค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดอีหยังนะ เห็ดนาเลค่ะพี่น้อง นาเลนะนวลเนาะค่ะอู้ดอกหนาดีค่ะ ตรงนี้
นี่ก็จะเป็นช่วงของเห็ดเห็ดรวมเห็ดดิน
เห็ดเห็ดเครื่องค่ะเห็ดรวม คนก็อื่นเห็ดดินเนาะค่ะ
อ้าว
อุ้ยสีกำลังเอาต้องไง ปานผู้สาวขึ้นใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สีชมพูอองตองยังสวยงามค่ะ คุณไปน้ำกันค่ะมือนี้ อันนี้สิพอเฮ็ดบัว <laughs> ไปเลยค่ะ โอ้มันอีกว่า มันออกมันบางหาง
มันกำลังเริ่ม
โอ้กำลังสวยๆค่ะ โอ้เห็ด อะไรค่ะพี่น้อง เรียกว่าหนานวลค่ะ เห็ดออกบ่หลายค่ะปีนี้ ออกกระปิดกระป่อยยังไงมั้งเนี่ย คนหลายกว่าเห็ดค่ะ สองดอกงามๆจ้ะ
อืม
ร้อนกินแล้วค่ะ ปุ่นกำลังกรุบกรอบค่ะพี่น้อง แซ่บๆ อืม ถึงไม่นี่นะ ให้กระเจ้าเคลียร์แต่หมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านฝนตกตอนนี้เลยบ่ได้เข้าป่าค่ะพี่น้องหน่อยอยู่ กี่น้อยกำลังแสบค่ะท่านนี่ เป็นนะโอ้ย งามแห้งค่ะพี่น้องดอกนาถ้าเป็นไล่ๆสิค่ะสิเป็นนาเลพันหนาค่ะคือจังจุ่มเพชรไข่เลยค่ะ ว่าจะเป็นนาเล สีออกชมพูค่ะ กำลังแตกขี้ดินขึ้นก็มี ออกห่างๆค่ะพี่น้อง โอ้ยเถา
เอาแล้วนะ
เถาแล้วเนาะเหลือดอกเดียวค่ะยัง เฮ็ดนาเลค่ะพี่น้องฝาแฝดจ้ะ เฮ็ดทานค่ะพี่น้อง เฮ็ดทานนี่ย่ำแกงย่ำหนึ่งไปแล้วเพิ่นสีดำค่ะ ดำปึ๊ดเลยนะ <laughs> แต่ว่าแซ่บค่ะ ทานนี่แกงหรือหนึ่งค่ะ อันนี้เฮ็ดทานหน่อยเด้อจ้ะเฮ็ดทานที่มี ทานหน่อยทานใหญ่ทานเลือดเนาะค่ะมีสองสามทาน
ทานมีคุณภาพนะทานหน่อยมีดอก
แต่ว่าทานหน่อยนี่สิแซ่บก็
แม่ดอกนึงไหม
เออเออ ต้นจะต้นหนามเนาะ เอาเออนี่ ถ้าทานเกิดเขาจะเกิดเป็นมูดอกค่ะ ดำเด้อค่ะแต่ว่าแซ่บ <laughs> ที่ใต้ต้นอุ้มหนามค่ะ ไปหนึ่งเด้อพี่น้องเลย ดำแต่อร่อย เลยค่ะ
เตรียมตาบ่เนาะมัน
<laughs> ลุ้นไปน้ำกันค่ะ
จีดนี่สปะเลยได้มั้ยเนี่ย
เฮ็ดร่วมค่ะพี่น้อง แดงน้ำมาค่ะ ฝนกระตกเรื่อยๆค่ะพี่น้องเฮ็ดมอมแมมขนาดเลย แดงน้ำหมาก ทะเลค่ะพี่น้อง โอ้เสา
เข้าใจ
<laughs> เสาเอาไปล้างกับเปื่อยค่ะ เอาบ่ได้คือเก่าเนาะ เปิดดอกงามๆคุณภาพค่ะพี่น้อง บ่ได้มามือเดียวนึงค่ะ เอาเมื่อล่ะ
ฐานนะพี่น้อง
ทานค่ะ ทานหน่อยแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง สีโบนารับประทานแต่ว่าอร่อยจ้ะ สีดำเนาะ สีนี่สวยงามค่ะ สีคือใบตองค่ะค่ะ ใกล้เคียงกัน ดอกใหญ่ค่ะค่ะ มาแลเด้อจ้ะพี่น้อง ขาจากเน่า
ท่าน
ทานใหญ่ค่ะพี่น้องบางหนึ่งทานหน่อยเนาะ นี่ทานใหญ่ค่ะ เมนูที่นำเสนอเฮ็ดทานใหญ่ก็คือหนึ่งค่ะพี่น้อง
หนึ่งจิ้ม
โอ้จิ้มน้ำพริกเนาะ
ซีฟู้ดบ่
อือแล้วว่า
ซีฟู้ด ขาดไม่ได้ต้องซีฟู้ดได้พี่น้อง
ทานใหญ่ นี่ดอกนี้ดีเลย แม่กินน้อยๆค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง เด่นก็ใหญ่จ้ะ จุ่มเดียวพอแล้ว ดีดีละ เด่นก้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกหน่อยค่ะ
ไม่ไงทำลองสารเนาะ
นั่นเองงามแท้ ดอกเดียว เฮ็ดบานค่ะมันนี่
ถึงมันยุ่งอ่ะ
ทะเลค่ะพี่ทอง ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ นั่นเลยลังเขียวค่ะ ดอกนี้สิแข็งแห้งค่ะพี่น้อง แซ่บ กรอบๆดอกแข็งๆค่ะ ดอกหนาๆ สูงขึ้น มองละดอกสักดอกค่ะปีนี้ ออกแปลกๆออกบ่หลายคือสุปี
ไก่เครื่องแล้ว สู้
จะหลุน สิไปหาเถาค่ะพี่น้อง
คุณเริ่มเคี่ยวหมาก คุณเริ่มเคี่ยวหมาก
รุ่นกลางคนไปหาชลาภาพ ฮะ
นั่นนั่นนั่น
อืม โอ้ยสามีไส้ อืมปากกา
มีตัวห่างๆเนาะ
ก็ได้ เก็บนิดๆหน่อยๆไปค่ะ
ได้เล็ม
มาถ่าย
ก็ได้แกง
มาถึงว่าสิออกหลายบ่เนาะวันนี้เนาะ
มาแล้ว เขียวเขียว
นั่นแหละ สีม่วง ห้องดอกเลยบ่
อืม
แมงกัดอ่ะ ออกบองละดอกค่ะพี่น้อง
แล้วเราก็เจอกัน นะฮะ
เห็ดเขียวค่ะพี่น้อง หน้าแร่เขียวหลังเขียว ดอกเห็ดเขาละ เงาไปหอดปูน เขา
โอ้สาวนิด เสือมันมือเนี่ย
เห็ดนาแลหลังเขียวค่ะพี่น้อง เห็ดนี่ถ้าเจอเพื่อนเพื่อนสิออกเป็นหมู่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าเห็ดงอนนี้ พิษพิษวิสัยเห็ดดินค่ะพี่น้อง ปกติเพิ่นสิออกเป็นหมู่สิล่ะค่ะ แต่สาวนิดพ่อเธอละดอกสักดอกค่ะบ่เป็นหมู่ใหญ่อันนี้หมู่แรกเนาะ ที่พ่อ ออกเฮ็ดออกดนค่ะปีนี้ เข้าเดือนที่ห้าแล้วค่ะ ก็ยังออกให้ได้เก็บอยู่จ้ะ เสื้อก็สิค่อยมดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ไปแล้ว โอ้ ป่าร้องป่าสั่งละ เอาอยู่บ้านนี่ น้ำอยู่
โอ้อันนี้งามอยู่อันนี้
เอาดอก
เดี๋ยวจะหลุดนี่ค่ะ
โอ้
บาดใหญ่เลย แต่ก็ยังงามอยู่ค่ะพี่น้อง
แข็งดีเนาะ
ฝนตกบ่อยค่ะมึงนี่ขี้ดินกระเด็นกระดอนถือคน งามเนาะ สองดอก กำลังสิชราภาพ
จองไว้
วันนี้จองไว้ น้ำมือสองมือที่แล้วค่ะพี่น้อง ท่านนี้เห็นตะกี้นี่น้อยสิค่ะไปซิป ค่ะมือนั้น ก็เลยบอ้เก็บบอเฮ็ดหยังเพิ่นเอาไว้ค่ะก็เลยกลับมาเบิ่งนี่
โอ
มันนี่ง่ายเลยค่ะ ออมพ่นเลยหน่อยๆ จีนค่ะพี่น้อง อือเสียงนะ อันน้อยร้ายกับเจ็บบ่เอาค่ะเอาแต่อันเอาได้เนาะ เห็ดไข่ด้วยค่ะ แต่บ้านเก่าสมัย ตอนนี้หน่อยๆคนเอิ้นเห็ดโพ่น ทางผีเอิ้นเห็ดลม กับเห็ดดาน อืมอันนี้หน่อย เอาแต่อันเอาได้ค่ะ ป่าก็เริ่มไล่อีกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ฝนตกมันค่ะช่วงนี้ตกบ่อยเฮ็ดเลยบ่ทันได้ออกดีค่ะ อืม กำลังขึ้นจากขี้ดินใหม่ๆค่ะนี่ หน้าแร่ หน้าแร่หลังเขียวค่ะ
นานพอแล้วเฮา
สีสวยงามมากค่ะ น่ากินมากเลยเห็ดนาแดง นี่กำลังจุ่มค่ะ ขาเพิ่นเหียนเหียนแล้วค่ะ ขาบ่ยาวคือน้ำดินเพียง ดินเพียงหรือว่าดินทรายค่ะ นี่พี่น้อง กองกองกอง นี่อย่าง
ของเคลียร์
เนี่ย ทำมาหมู่บ้านของเนาะ
จนมันหัวซัก
หมู่บ้านนี่สีงามๆเลยจ้ะ นี่นะเด็
งามครับบอกเลย
ดอกใหญ่ๆหนาๆเลยค่ะ
เป็นหรือบ่เป็นหมู่
ออกอยู่ อยู่ไผอยู่มันค่ะพี่น้องเป็นระยะห่าง
บ่ได้เว้นระยะห่างแต่คนตัวนี้เนาะ
เฮ็ดกระเว้นเลย
เฮ็ดเอาเฮ็ด
เอาแป้งค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
อือ
งามดอกเดียวค่ะพี่น้อง
แข็งอยู่ได้ละมือก็ได้
ดอกแข็งงามเลย
แต่มากก็สิเต็มตาอยู่นี่
บานเธอหรืออะไรค่ะ ถ้าดอกบาน
ท่านต่อ
ป้ากับห้องอยู่หึมหึมมาค่ะพี่น้อง จะได้เมียละค่ะ โอ้ มาเลยจุ่มกำลังสวยๆค่ะ แป้งค่ะ
แต่งไงเลย
ตัวหนาขาวค่ะพี่น้อง ยังไง
อีปล่อยมันเถ่าได้จังไร
โอ้เห็ด มาเลยล้างเขียวค่ะพี่น้อง
เสียดายเนาะ
อืม นี่เถา แต่ว่าก็ยังดอกให้ได้เก็บอยู่หรอกค่ะ ที่มอง ฝนก็มาแล้วค่ะ เบิ่งอีกจังหน่อย
เห็นงามเช้านี้พี่น้อง
อะไรเขียวเนาะ
มันนะเออ
สวยงามค่ะพี่น้อง บานอยู่แต่ว่ายังบานงามค่ะ มาแห้งค่ะเห็ดนี่
แข็งอยู่เนาะ
ดอกแข็งดอกหนา อีกดอกนึง โอ้น่ะแตกสวย นี่ ใช้ได้นะคะดอกไง
ได้เวลาแล้วพี่น้องฝนกระไล
ฝนกันกำลังสิตกค่ะฟ้ามืดแห้งค่ะตอนนี้ ผลงานเฮ้าเนาะค่ะเฮ็ดบานเฮ้ยน้องเลย บานเต็มตาค่ะ ต้องหนึ่งค่ะรุ่นนี้ จะได้ก็ขอขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องทุกๆการรับชมค่ะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ค่ะจะได้ก็ฝากให้กดไลค์ให้น้ำค่ะพี่น้อง ฝากกดแชร์อีสานพะลุยลุยทุกไม้ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนละค่ะพอกันคลิปหน้าจ้ะตอนนี้เราลดลาไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ